สวัสดีครับ พบกับผมสุขสันต์ ทองประสิทธิ์หรือสอพินแก้วนะครับ ในไลฟ์สดบน Facebook วันนี้ มาไลฟ์สด ให้ท่าน ฟัง นะครับ ให้ท่านได้รับชม ดูหน้าจอผมคราวนี้เปลี่ยนไปเป็นที่หน้าจอไว้บอร์ด เมื่อกี้ทดลองแล้วล่ะทีหนึ่ง ก็เลยได้ข้อมูลมาอยู่ที่ บนกระดานไว้บอร์ดนี้ไม่ต้องเขียนซ้ำอีกทีนะครับ ที่ทดลองไปเมื่อกี้ บอกลำดับแรกว่าเสียงดนตรีมีอยู่7+1ลำดับนะครับ ก็เขียนมา แล้วก็ ไปเปิดฟังเพลง ลองฟังดูนะครับ ลองฟังเพลงหัวหินนะครับ เมื่อกี้ เล่นตอน intro เดี๋ยวเราฟัง intro เสร็จแล้วฟัง เนื้อร้อง ประโยคแรกนะครับ ดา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  ดาดาดา ดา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  หัวหินเป็นถิ่นสัญญา นะครับหัวหินเป็นถิ่นสัญญา ในเนื้อเพลงออกมาว่าหัวหินเป็นถิ่นสัญญา หัวหินเป็นถิ่นสัญญา ซึ่ง ถ้าเราถอดเนื้อเพลงออก เหลือแต่ทำนองเพลง คำว่าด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 า ถอดเนื้อเพลงออกแล้วใส่เนื้อเพลงหัวหินเป็นถิ่นสัญญา ทำนองเพลง ดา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 มันใช้เสียงที่5ต่ำ5ต่ำ3ต่ำ2ต่ำ5ต่ำ3ต่ำโอ้ประโยคแรกของเพลงหัวหินสิ้นมนต์ขลังเนี่ยนะครับสิ้นมนต์รักเนาะ เป็นเสียงต่ำทั้งนั้นเลย5 5 3 2 5 3เอาแค่ประโยคเดียวเพราะเยอะเยอะประโยคไม่ได้เยอะประโยคแล้วมันไม่มีเวลานะครับ ก็ต้องได้แค่นี้นะครับ ถ้าท่านเรียนมา ท่านได้มีโอกาสเรียนรู้ และเข้าใจเข้าถึงเหมือนผมนะครับเวลาฟังเพลงใดๆก็ตามก็จะสามารถบอกได้ เลยนะครับว่ามันมาจากอะไรบ้างมันมาจากเสียงลำดับที่ใดบ้างโดยไม่ต้องไปใช้เครื่องดนตรีใดๆเลย นะฮะไม่ต้องใช้เครื่องดนตรี นะครับหันมามองหน้าผม ครับก็ ใช้ปากแล้วเนี่ยฮัม แทนเครื่องดนตรี นะครับเอา จอมาอยู่ตรงนี้ จะได้ว่า เห็นตัวผมเห็นหน้าผมจะอยู่ไกลๆหน่อยโอ้มันลำบากเนาะเพราะว่ามีอุปกรณ์นิดเดียว ที่หน้าผม ผมต้องมองที่กล้องนี้ถ้ามองที่จออยู่ตรงโน้นหันไปดูจอนี่ จอมอนิเตอร์อยู่นี่ หันมองหน้าผมก็ต้องหันมือมาถือขาตั้งกล้องเปลี่ยนมาหน้าผม มองนะก็กลับไปมองจอ ตั้งจอให้พอดี ตั้งไม่ดีขาตั้งกล้องล้มอีก เอาละครับก็พอเป็นได้ไอเดีย ถ้ามีโอกาสก็จะได้ พยายามปรับปรุงกระบวนการถ่ายทอดอันนี้ก็คือใช้ handmade ดื้อๆเลยใช้โทรศัพท์มือถือเป็นกล้องเว็บแคม นะครับ เดี๋ยวพาท่านไปดูหน้าจอ คอมพิวเตอร์ นะฮะใช้โทรศัพท์มือถือเป็นกล้องเว็บแคมอุ้ยท่านจะตาลายป่ะเนี่ย ใช้โทรศัพท์มือถือเป็นกล้องเว็บแคมอันนี้แชร์ภาพหน้าจอทั้งหน้าไว้ท่านก็เลย งงๆกลับมาที่ผมดีกว่าเนาะ นะครับกลับมาที่ไวท์บอร์ด ครับ ก็พยายามดัดแปลง ถ้างั้นก็จะขออนุญาต bye bye ป่ะ กำลังถ่ายทอดจบแล้ว จบเนาะจบ มาลาท่านหน่อยหนึ่ง <laughs> ก็จบวิดีถ่ายทอดสดเลยนะฮะจบซะ